ในขณะที่เพลงดังๆของ Blur ส่วนใหญ่จะเป็นเพลงเร็วอะเนาะแต่เพลงเนี้ยกลับกลายเป็นเพลงที่ผมชอบที่สุดของ Blur คือมันดีไปหมดเลยฮะแต่งเพลงให้เพื่อนอะแค่ story เบื้องหลังแค่นี้มันก็สวยงามมากแล้วอะคือเขาไม่สามารถแบบเลี้ยงตัวเองได้จากการเป็นศิลปินได้ดีเท่าไหร่ เพราะงั้นอัลบั้มนี้ก็เลยจะเป็นตัววัดว่าวงจะไปต่อได้ไหม ถูกบันทึกไว้ว่าเป็นทัวร์ที่ fail ที่สุดของ US เลย สวัสดีครับ คลิปนี้เกริ่นก่อน คือผมอะไปเห็นข่าวว่า Blur กลับมารวมตัวเล่นคอนเสิร์ตกัน ผมก็แบบคิดไว้แล้วว่าเออไม่อยากจะพลาดเลยอย่างเงี้ย แล้วก็แบบเอาจริงด้วยเทรนด์เพลงตอนนี้มันทำให้ผมไม่ค่อยได้ฟังวงนี้มาสักพักใหญ่ๆ แล้วก็เลยได้โอกาสกลับมาฟังใหม่ แล้วก็ เลยอยากจะมาคุยถึงวงนี้ฮะ คือล่าสุดเขาประกาศเล่นที่เวมบลีย์ที่ลอนดอน ซึ่งแบบเป็นสถานที่จัดคอนเสิร์ตแบบใหญ่มาก แล้วก็เป็นที่เล่นของแบบวงระดับพวก stadium อะไรทั้งหลายแบบมากมายอะครับ บัตรก็จะมีแบ่งเป็นโซนๆ คือแพงสุดมันจะเป็นตั๋วยืนที่เป็นแบบ เป็นบล็อกหน้าสุด ผมจำราคาไม่ได้ละ กับตั๋วยืนปกติ ซึ่งจะอยู่ประมาณที่แบบ100ปอนด์ราคา retail นะ ยังไม่ใช่แบบพวก เอามาขายต่อ ตั๋วนั่งก็จะถูกลงมานิดนึง นิดนิดเดียวจริง แล้วก็จองไม่ได้ด้วย แบบใช้คำว่าอะไร เลือกที่นั่งไม่ได้ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าราคามันเท่าไหร่บ้าง เพราะว่าแบบกว่าที่ผมจะแบบ ได้คิวเข้าเว็บอะครับ มันก็ไม่ค่อยเหลือแล้วอะมันจะเป็นแบบ random แบบขอบๆแล้วอะแต่ราคาก็แบบไล่ๆกัน แล้วก็ตอนนี้บัตรยืนเหมือนจะแบบโซเอาหมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นบัตร VIP หรือว่าบัตรยืนปกติหมดแล้ว ล่าสุดก็ยังประกาศเล่นเพิ่มขึ้นอีกวันหนึ่งเสาร์ที่ 8 July ปี 2023 แล้วก็วันที่ 9 ติดกัน ก็เหมือนก็ใกล้จะโซเอาเต็มทีแล้วด้วยเหมือนวันเสาร์อะครับจะโซเอาไปแล้วด้วย ก็เข้าเรื่องเลยครับ Blur เป็นวงจากลอนดอนประกอบด้วยดามอนอัลบันร้องนำแล้วก็กราแฮมคอกซอนเล่นกีตาร์อเล็กเจมส์เบสแล้วก็เดฟราวน์ทรีมือกลอง โดยมีอัลบั้มแรกอย่าง Laser ออกมาปี 91 ฮะ มีเพลงฮิตๆตอนนั้นก็มี She's So High There's No Other Way อัลบั้มนี้ส่วนตัวผมมีความรู้สึกว่ามันออกแนวเป็นแบบเป็นแมนเชสเตอร์หน่อย คือยังแบบยังมีกลิ่นของความเป็น scene ดนตรีจากแมนเชสเตอร์อยู่ คืออย่างเพลงแบบ There's No Other Way กับ High Cool เนี่ยครับ มันจะชัดเลยว่าแบบแรงบันดาลใจจากตัวเพลงแล้วก็วิธีเล่นกีตาร์มันแบบมัน The Stone Roses มากๆ อัลบั้มนี้ก็เป็นอัลบั้มที่ทำให้ Blur เปิดตัวได้ค่อนข้างโอเคฮะ แต่ว่า ตัวเดมอนเคยให้สัมภาษณ์ย้อนหลังว่าแบบอัลบั้มนี้มันห่วยมากสำหรับเขา แล้วก็อัลบั้มนี้เหมือนกันก็ทำให้ Blur ได้ไปทัวร์ที่อเมริกาด้วย แต่ว่ากลับกลายเป็นถูกบันทึกไว้ว่าเป็นทัวร์ที่ fail ที่สุดของ US เลย ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน อัลบั้มที่ 2 ชื่อ Modern Life is Rubbish ในปี 93 ก็เป็นอัลบั้มที่ไม่ทำเงินอีกเหมือนกัน ทีนี้ต่อมาเป็นอัลบั้ม Parklife ตอนนั้นนะครับวงให้สัมภาษณ์ว่ารายได้ของวงมันเริ่มแย่มากแล้ว คือเขาไม่สามารถแบบเลี้ยงตัวเองได้จากการเป็นศิลปินได้ดีเท่าไหร่ เพราะงั้นอัลบั้มนี้ก็เลยจะเป็นตัววัดว่าวงจะไปต่อได้ไหม สุดท้ายก็อย่างที่รู้กันครับ อัลบั้มนี้กลายเป็นอัลบั้ม iconic ของอังกฤษในช่วง 90 เลย หลังจากนั้น ก็มีวง britpop โผล่มาตามหลังอีกเพียบ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่า Blur นี่แหละ ก็มีเพลงสุดฮิตอย่าง Park Life Girl and Boy End of the Century แล้วก็ To the End แล้วก็เหมือนเป็นช่วงๆนี้แหละครับที่ Blur กับ Oasis เริ่มจะแบบมีปากเสียงเกรียนใส่กันอะไรเงี้ยจนมันก็กลายเป็นแบบเป็นตำนานไปเลยไปเนาะ โดย 2 วงเนี่ยครับเขาก็แบบมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนในเรื่องแบบ Oasis เขาก็เป็นวงแบบวงจาก working class ตอนเหนือ ส่วน Blur ก็แบบเป็นนักศึกษาอยู่ในลอนดอนอะไรอย่างเงี้ย ถึงขนาดว่าแบบเขาเคยปล่อยเพลงในวันเดียวกันแหละ ตอนนั้นมันเป็น 14 August ปี 95 โดย Oasis ปล่อยเพลงชื่อ Roll With It แล้วก็ Blur ปล่อยเพลงชื่อ Country House สุดท้ายแล้ว Blur ก็ชนะไปด้วยยอดขายที่สูงกว่า อัลบั้มที่ 4 ของ Blur ครับ ชื่อ The Great Escape ก็มีเพลงที่ชนะ Battle กับ Oasis ซึ่งก็คือ Country House อย่างผมว่าไป แล้วก็ Charmless Man The Universal จนถึงตอนนี้ครับ อัลบั้มนี้ก็ยังเป็นที่พูดถึงกันอยู่ว่าระหว่าง The Great Escape กับ What's the Morning Glory เนี่ย อัลบั้มไหนดีกว่ากัน ที่ฮาคือปี 96อะครับ Oasis ได้รับ Brit Award แล้วก็ตอนที่เขาต้องแบบขึ้นไปพูดอะก็คู่พี่น้องนะก็แบบพูดเป็นเนื้อเพลง Park Life
So many people, and they walk your counting hands and in hands through their shite life.
โคตรแสบเลยเพื่อแบบแค่อยากแขวะ Blur บนเวทีอะ Blur ไม่ได้มีปัญหาแค่กับ Oasis นะฮะ มีพี่เบรตแอนเดอร์สันด้วยจากวง Suede คือตอนนั้นน่ะ Blur ก็ถูกแขวะเรื่อยๆ เพราะว่าเดมอนไปแย่งแฟนของเบรตมา แล้วก็วง Suede เนี่ยก็เลยมีเพลงที่ชื่อ Animal Lover เพื่อแบบมาแบบแก้เผ็ดอะหลังจากนั้น Blur ก็เริ่มที่จะมีการเปลี่ยนแนวเพลงให้มันดูอเมริกันมากขึ้น ในช่วงนั้นก็มีอัลบั้มชื่อ Blur ในปี 97 โดยมีเพลงสุดฮิตก็คือ Song 2 กับ beetlebum คืออย่าง Song 2 นี่ก็ชัดเจนนะฮะด้วยวิธีการเล่นกีตาร์วิธีการปรับ sound ตอนมันมีความ grunge ไปแล้วอะเพลงนี้ก็ประสบความสำเร็จมาก ไม่มีใครไม่เคยฟังเพลง Song 2 ครับ ใช่ไหมไม่มีอะหลังจากนั้นปี 99 ก็มีอัลบั้มที่ชื่อว่า 13 13นะฮะ มีเพลง Tender Coffee and TV Distance Left to Run ที่เป็นเพลงเด่นๆของอัลบั้มนี้ แต่อัลบั้มนี้ก็ทางวงเคยออกมาบ่นว่า process การทำอัลบั้มนี้มันทุลักทุเลมากเลยคือผมคิดว่าเรื่องหนึ่งเป็นเพราะว่าเขาเปลี่ยนโปรดิวเซอร์ด้วยแหละ แล้วก็ไม่นานจากนั้นกราแฮมก็ป่วยเป็นอะไรอะซึมเศร้า แล้วก็ติดเหล้าหนักมาก อัลบั้มถัดไปก็จะกลายเป็น Think Tank ในปี 2003 โดยที่อัลบั้มนั้นนะครับไม่มีกราแฮมเล่นกีตาร์ ก็มีเพลงอย่าง Sweet Song ที่เดมอนแต่งให้กับกราแฮมเรียกว่าแต่งให้ได้ไหมเหมือนแบบได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัวกราแฮมเอง อัลบั้มนี้เริ่มจะมีแบบ sound แบบอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาแล้วครับ แล้วก็ลายกีตาร์ถูกออกแบบให้มันแบบ simple มากขึ้น โดยที่ เดมอนเป็นคนอัดเอง หลังจากนั้น Blur ก็หายไปครับ แต่ก็ได้รับโอกาสในการทำเพลงในโอกาสสำคัญสำคัญอย่าง เคยได้ทำเพลงเพื่อเป็นการส่งสัญญาณตอนที่แบบยานอวกาศทำภารกิจสำเร็จอะไรเงี้ย แต่ว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นสุดท้ายแล้วครับเพราะว่าภารกิจนั้นมันล้มเหลว ปี 2008 Blur ก็กลับมาประกาศเล่นคอนเสิร์ตที่ไฮพาร์คในปีถัดไป งงไหมปี 2008 ประกาศว่าจะเล่นปี 2009 โดยโชว์นั้นก็แบบสุดท้ายแล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆฮะ คือไฮพาร์คมันเป็นสวนที่ ใหญ่มากๆในลอนดอนนะ แต่ว่า Blur ก็เอาอยู่ได้อย่างสบายๆ ในช่วงนั้น Blur ก็เริ่มที่จะกลายเป็น headline ใน festival เยอะแยะมาก ไม่ว่าจะเป็น Glastonbury Oxygen ที่ไอร์แลนด์ แล้วก็ T in the Park ที่สกอตแลนด์ Oxygen ที่ผมไม่ชัวร์แต่ T in the Park คือตอนนี้เลิกทำไปละ ปี 2015 Blur ก็ปล่อยอัลบั้มชื่อ The Magic Whip หลังจากที่ไม่ได้ปล่อยเพลงมา 12 ปีครับ โดยอัลบั้มนี้กราแฮมกลับมาละ ก็ได้รับการตอบรับที่ดีรวมถึงคำวิจารณ์ที่ดีมากๆ จากหลายสำนัก ไม่จากทุกสำนัก โดยมีเพลงดังๆอย่าง Ghost Ship Go Out แล้วก็ Lonesome Street แล้วก็ส่วนตัวของตัวสมาชิกเองอะครับ ก็เป็นที่รู้ๆกันว่าเดมอนก็ไปทำGorillaz ที่ประสบความสำเร็จมากๆเหมือนกัน ส่วนกราแฮมก็เป็นมีอัลบั้มเดี่ยวเป็นที่ที่เป็นอัลบั้มที่ดีมากๆเหมือนกัน แล้วก็อีกนิดนึงคือกราแฮมอะครับเขาเป็นคนที่ใช้กีตาร์ทรง Telecaster มาตลอด ผมจำไม่ได้แล้ว แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ได้มีsignature กับ Fender จริงๆ เท่จังคร่าวๆครับ โอเค หลังจากนี้มาเข้า 10 เพลงที่ผมชอบเลยอะ Beetlebum ครับ เพลงแรก
Beetlebum, get nothing done.
riff กีตาร์แบบน่าประทับใจเลยครับ คือเขาเริ่มในเล่นในจังหวะที่2อะโดยที่จังหวะแรกมันจะเป็นแบบเป็นรูดสาย คือเพลงนี้ถ้ามีคน cover แล้วนักร้องไม่มีสมาธิก็คือแบบก็มึนได้เลยอะครับ อธิบายยังไงดี คือมันไม่ได้เริ่มจังหวะที่1แบบ เออ ลงอะไรเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนั้นมันจะแบบ นึกออกไหม จังหวะที่ 1 มันจะเป็นแบบเป็นรูดสายอะครับ เออ ถ้าเหม่อเม่อก็งงอะ hook ก็ตบกลับมาเล่นเป็นคอร์ดแบบเป็นเหมือนเพลงป๊อปมีเมโลดี้เพราะๆ smooth มากเลย
And when she lets me slip away, she tells me
ส่วนเพลงถัดมาครับ There's No Other Way
there's no other way, there's no other way. All that you can do.
คือผมชอบกีตาร์เพลงนี้ครับ อย่างที่ผมบอกอะอัลบั้มแรกเขามีความเป็นแมนเชสเตอร์มาก เพลงนี้ก็เลยมีกลิ่นอายของอะไรแบบนั้น แล้วก็ผมว่าเพลงนี้เขาออกแบบการเล่นกีตาร์บน groove สนุกๆได้เท่มาก เพลงถัดมาเป็น Girl and Boy ฮะ
Girls who are boys, who like boys, who be Who do boys like their girls who do girls.
เพลงนี้เบสสนุกมากๆ กีตาร์ที่เข้ามาในช่วง verse 2ก็แบบ create แบบง่ายๆ แต่ว่าเหมาะกับเพลงมาก
On holiday, love in the 90s.
ผมว่า Graham เขาเป็นคนเก่งเรื่องนี้นะ แบบทุกอย่างที่เขาเล่นมันเป็นคอร์ด simple มาก บางทีมันเป็น power chord อะไรง่ายๆด้วยซ้ำอะครับ เขาจะเล่น riff บนคอร์ดง่ายๆกับสาย 5 สาย 6 หรือแม้แต่พวก single note ง่ายๆเสมอ แต่ว่าทุกอย่างที่เขาเล่นออกมามันจะเข้ากับเพลงมากๆ โดยที่เรานึกไม่ออกเลยว่ามันจะมีการออกแบบอะไรที่มันเข้ากับเพลงไปได้มากกว่านี้อีกอะมันลงตัวมากสำหรับการเล่นของเขาอะครับ End of a Century
We all say don't want to be alone. We wear the same clothes 'cause we feel the same.
เพลงช้าๆของ Blur ก็ยังคงมีลายเซ็นของความเป็น Blur อยู่ชัดเจนมากๆ หลักๆมันคือการเล่นกีตาร์เหมือนเดิมเลยแล้วก็เสียงประสานที่มันกระจายอยู่ในทั่ว mix ถ้าใส่หูฟังเราจะได้ยินเสียงประสาน ทั่วไปหมดเลยครับ ทำให้เพลงนี้มันดูแบบมันดูมีมิติขึ้นมาก ท่อนโซโล่ปกติก็จะเป็นแบบกีตาร์เนาะ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นแบบเป็นเสียงทรัมเป็ตก็แปลกหูดี แล้วก็แบบเท่อะเท่มากเลย เพลงต่อไปครับ Country House
City dweller, successful fella, thought to himself, oops, I've got a lot of money.
ก็ไม่มีอะไรเพลงนี้เอาง่ายๆว่า ชนะ Oasis มานั่นแหละ ต่อมาครับ Charmless Man
Educated the expensive way. He knows his claret from his Beaujolais.
ผมชอบ intro เพลงนี้มาก มันซ่ามากครับ การเล่นคอร์ดในหูฝั่งซ้ายเนี่ยมันง่ายๆแต่แบบ create มาก ส่วนฝั่งขวาก็แบบเป็น riff จาก Telecaster ที่เรียก character จากกีตาร์ทรงเนี้ยได้แบบได้ดีมากๆ sound กีตาร์เพลงนี้เท่มากเลย The Universal ครับผม
Days they seem to fall through you, well, just let them go.
ในขณะที่เพลงดังๆของ Blur ส่วนใหญ่จะเป็นเพลงเร็วอะเนาะ แต่เพลงเนี้ยกลับกลายเป็นเพลงที่ผมชอบที่สุดของ Blur คือมันดีไปหมดเลยฮะ ทั้งตัวเมโลดี้ ทั้งตัวเพลง ทั้งการเล่นกีตาร์ เสียงเครื่องสาย เครื่องเป่า การเปลี่ยน groove กลองใน hook ทำให้เพลงแบบมันดูใหญ่มากๆ คือผมรู้สึกว่าเพลงนี้มันกลองมันถูก mix ให้ไปอยู่หลังๆอ่ะ มันจะแบบไม่มีความแบบกระแทกกระทันจากกลองอะไรขนาดนั้นนะครับ แล้วไปเด่นเอาที่แบบพวกเครื่องออเคสตราแทน กลองอ่ะมันมีบทบาทจริงๆตรง hook ที่แบบทำให้แบบอยู่ดีๆกลองมันก็โผล่ขึ้นมาดันให้ hook มันแบบมันดูใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ย ออกแบบดีจังเลยอ่ะทำให้ dynamic เพลงนี้มันดีมากๆอะครับ แล้วก็โน้ตของเครื่องออเคสตราก็แบบมัน simple แต่ว่ามันโหมันดีงามมากๆ ต่อมาเป็นเพลง Sweet Song ครับผม
Everyone is dying.
Stop crying.
อย่างที่ผมบอกไปฮะ เพลงนี้เดมอนได้แรงบันดาลใจมาจากกราแฮมในการแต่งเพลง คือถ้าพูดถึงในชีวิตจริงเนี่ยมันจะมีเพื่อนสักกี่คนกันเชียวที่แบบแต่งเพลงให้เพื่อนน่ะแค่ story เบื้องหลังแค่นี้มันก็สวยงามมากมากแล้วอะฮะ ต่อไปเป็นเพลง Ghost Ship ครับผม
Till I ever hold you out there again, will you be mine?
ผมชอบการออกแบบเสียงกลองแล้วก็เครื่อง percussion ในเพลงนี้ฮะคือมันมีเสียงปิงปอง delay ในเสียง clap ปิงปอง delay คือเสียงแบบเอาอย่างนี้แล้วกันมันเหมือนปิงปองมันคือการตีตีสวนกันใช่ไหมเพราะงั้นปิงปอง delay ที่ผมว่าเนี่ยมันคือการแบบมันจะดังทีละข้างอ่ะมันจะดังเนี่ยเสียง delay มันจะดังทีละซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างเงี้ยแบบทำให้เพลงมันมีมิติดีครับ แล้วก็อัลบั้มนี้ครับการกลับมาร่วมวงของกราแฮมก็ยังดูแล part กีตาร์ของเขาได้เยี่ยมเหมือนเดิมลายเบสก็เท่มากเพลงนี้ Coffee and TV คือเพลงนี้สำหรับผมมันเป็นเพลงที่มีจังหวะฟังได้เรื่อยๆ ไม่เบื่อเลยฮะ คือทุกอย่างมันเรียบง่ายมาก groove กีตาร์ง่ายๆ ถ้าไม่นับช่วงแบบช่วงโซโล่นะที่มันมีการออกแบบ sound โปร่งๆอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เสียงกลองเสียงเบสอะไรอย่างเงี้ยมันเรียบง่ายกับการร้องสบายๆของเดมอนมันก็แบบ มันดีมากเลยอะมาสังเกตนะครับว่าวงร็อกเนี่ยมันส่วนใหญ่ main หลักมันมาจากแบบนักร้องที่ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดี เขียนเพลงได้ดีกับมือกีตาร์ที่ support แล้วก็มีการเล่นที่เป็น signature เนาะส่วนใหญ่วงดนตรีวงร็อก มันจะต้องมีเบสแบบนี้อยู่อะอย่างสองคนเนี่ยครับก็แบบจะพูดว่าเขาเป็นนักร้องที่มีเสียงร้องที่ดีขนาดนั้นหรือเปล่า ร้องเพลงขึ้นเสียงสูงลงเสียงต่ำได้อย่างหวือหวาไหมก็เหมือนจะไม่ใช่นะ แต่แบบเพลงเขามันถูกเขียนออกมาได้อย่างแบบลงตัว แล้วก็การร้องของเขามันเหมาะกับเพลงของเขาเหมาะกับตัวเขาเอง รวมถึงกีตาร์ก็ไม่ใช่ว่าจะใช้ skill หรือว่าทักษะสูงอะไรมาก แต่ในความเรียบง่ายของทั้งสอง part เนี่ยมันทำให้วงมันออกมาได้ยอดเยี่ยมแล้วก็เลียนแบบแทบจะไม่ได้แล้วอะครับ สิ่งเหล่านี้มันเลยทำให้วงแบบประสบความสำเร็จมากๆนะผมว่านะ ซึ่ง Blur มีทั้งสองอย่างนี้เลย ก็เลยไม่แปลกที่จะทำให้วงเขาแบบข้ามเวลามาได้ขนาดเนี้ยนะฮะตั้งแต่ 90 ตั้งแต่ช่วง 9 ปี 9 ต้นๆนะเนาะจนตอนเนี้ยเขายังสามารถจัดคอนเสิร์ตใน stadium ใหญ่ๆ โดยที่บัตรโซเอาได้คือองค์ประกอบมันมีมากกว่านี้แหละ แต่ว่าหลักๆ เท่าที่จับได้มันก็ใช่ไหม นั่นแหละ ก็นั่นแหละฮะ วันนี้ก็ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวมีอะไรมาเล่าหรือว่าพาไปดูเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ